สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิปไพ่โหราศาสตร์ประจำรายสัปดาห์กันนะคะ สัปดาห์นี้ก็อาจจะมาเร็วหน่อยก็เนื่องในเป็นวันสงกรานต์ของไทยใช่ไหมคะ นะก็ถือโอกาสที่จะมาอวยพรให้กับทุกคนว่า ขอให้ทุกคนเนี่ยเดินทางไปกลับกันโดยสวัสดิภาพ พบแต่ความสุข ความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง การงานมั่นคง มีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็อย่าลืมกลับไปขอพรคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือกันนะคะ จะได้เป็นสิริมงคลกับตัวคุณเอง แล้วก็มองว่า เอ่อ ทุกคนน่ะก็ต้องไปทำบุญด้วยนะ อย่าลืมการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นสายพุทธ สายจีน สายฮินดูเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านน่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์หมดนั่นแหละ อยู่ที่ความเชื่อมั่นและศรัทธาของตัวผู้คุณนั่นแหละค่ะ แล้วก็บุญที่คุณจะมี เอ่อ เรียกสัมพันธ์กับท่านนะ อันนี้ก็ต้องไปดูนะของแต่ละคนว่าสิ่งที่ตัวเองขอจะสำเร็จหรือเปล่า ดังนั้นก็มองว่า ในช่วงนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่ทุกคนจะอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้กับตัวตัวของคุณเอง เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวพอ สามสิบ เมษาทุกราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงทุกราศีแหละ แต่จะในด้านดีหรือด้านไม่ดีก็จะอยู่ที่การใช้วิถีชีวิตของแต่ละคนเมื่อก่อนหน้านี้คุณใช้กันแบบไหนมา ถ้าคุณใช้ชีวิตไปในทางบวกเนี่ยชีวิตของคุณที่ผ่านมามีแต่ความสุขใช่ไหมคะ แสดงว่าคุณก็มาถูกทางแล้ว แต่สำหรับบางท่านที่ผ่านมาวิถีชีวิตคุณใช้กันแล้วมีแต่ความทุกข์เนี่ย นะเลยอยากให้เนี่ยถือโอกาสเนี้ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนี่แหละ กลับมาใช้วิถีชีวิตแบบใหม่ โดยการพูดดี คิดดี ทำดี คิดบวก แล้วก็ยิ้มให้กับตัวเองทุกวัน เพราะสิ่งเหล่านี้จะเป็นการสร้างพลังงานบวกให้กับคุณเองได้นะ เป็นการสร้างกำลังใจให้กับคุณเอง มันคือเราไม่ต้องรอให้คนอื่นเขายิ้มให้เราหรอก เราเนี่ยยิ้มให้ตัวเราเองเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลย ทุกคนลองไปทำดูนะ มันจะเกิดสิ่งดีๆกับตัวคุณเอง เพราะน่าก็รู้ว่าที่ผ่านมาวิถีชีวิตของแต่ละคนน่ะ ใช้กันแบบไหน อันนี้ก็อยากฝากบอกไว้ว่าก็เป็นหลักการง่ายๆที่ทุกคนที่จะนำไปปฏิบัติกันได้นะคะ อ่า ทีนี้ การดูไพ่เนี่ย ก็จะเดี๋ยวเราจะเลือกไพ่มาสามใบนะ เป็นการอ่านตามหน้าไพ่ทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้ดูส่วนตัวนะ บางคนก็จะตรง บางคนก็ไม่ตรง แล้วก็ ถ้าไพ่ออกมาเตือนในสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยก็ให้ว่าเราเนี่ยคิดว่าเป็นการบอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ทุกคนจะได้ระมัดระวังกัน ก็ขอแนะนำหลักธรรมะเช่นหลักพรหมวิหารสี่หลักป่าสี่มรรคมีองค์แปดหรือหลักธรรมะที่ทุกคนได้ยินมาค่ะนำมาใช้ในชีวิตประจำวันกัน เพราะหลักธรรมะต่างๆเหล่านี้สามารถช่วยคลี่คลายปัญหาความทุกข์ต่างๆได้นะ ทีนี้เราก็ดูว่าสัปดาห์นี้ไพ่เขาจะมีอะไรบอกเราบ้าง เดี๋ยวเราเริ่มมาสามใบนะคะหนึ่ง สอง สาม ขออนุญาตเก็บไพ่ค่ะ พระราหู อ่า พระพฤหัสบดีกับพระศุกร์ พระจันทร์กับพระเสาร์ทีนี้เราก็มาอ่านตามหน้าไพ่กันนะคะ ใบที่หนึ่งคือพระราหู ใบที่สองคือพระพฤหัสบดีกับพระศุกร์ และใบที่สามคือพระจันทร์กับพระเสาร์ ก็มองว่าในเรื่องของการงานนะคะ บางท่านอาจจะมีการติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือนักการเมือง ผู้มีอิทธิพล อ่า ก็คนที่ทำงานกลางคืนก็ได้ หรือบางคนน่ะจะมีเกณฑ์เดินทางไปในต่างถิ่นต่างแดนติดต่อกับเรื่องของการงานนะ บางคนก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ บางคนใครรอข่าวหรือรออะไรเนี่ย คุณก็จะได้ข่าวดี หรือบางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์การเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทางที่สายพุทธก็ได้นะคะ อย่างเช่นพระราหู หรือถ้าสายจีนก็มีเหมือนกัน ทีนี้คือในเรื่องของการทำบุญเนี่ยก็คือแนะนำว่าทำบุญได้หมด ตามที่เราศรัทธา ไม่ว่าจะเป็นการให้ทานหรือการทำบุญตามมูลนิธิ นี่ก็ถือเป็นการทำบุญเหมือนกัน แม้กระทั่งการสวดมนต์การนั่งสมาธิของเราก็เป็นการทำบุญเหมือนกันนะคะอ่าและบางคนเนี่ยก็มีการที่จะสนใจในเรื่องของศาสตร์ อย่างพวกโหราศาสตร์ ไพ่ยิปซีเอง รวมถึงการติดต่อบนสื่อออนไลน์ เพราะพระราหูนี่ก็เกี่ยวโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะ หรือใครอาจจะมีการเริ่มต้นที่จะทำอะไรบนสื่อออนไลน์ก็ได้ อันนี้ก็ในอาทิตย์เนี้ยก็ต้องไปดูนะของแต่ละคนว่าแบบเป็นเรื่องอะไรบ้าง ทีนี้เรื่องของการเงินน่ะก็จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา บางคนน่ะจะมีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่เอง และบางคนน่ะจะเกิด ลาภลอยโดยไม่คาดฝัน อันเนี้ยลาภลอยโดยไม่คาดไม่คาดฝันน่ะ อย่าไปพุ่งเป้าในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะ ให้มองเป็นว่าอาจจะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของ เอ่อ เงินสด ของกิน ของใช้ ของสวย ของงามก็ได้ หรือชื่อเสียง ความเจริญในหน้าที่การงานก็ได้นะ อย่าไปพุ่งเป้าในเรื่องของการเสี่ยงโชค อย่าไปทุ่มกันเยอะ ถ้าซื้อแบบ วัยรุ่นมันอยากจะซื้อกันก็อันนี้แค่ไปสองใบก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยจะเกิดขึ้นด้วย พอเรามีเงินเยอะค่าได้เยอะเราก็จะจ่ายเยอะใช่ไหม เก็บไว้เป็นเงินออมกันบ้างนะ แล้วก็การซื้อของผ่านออนไลน์ทั้งหลายเนี่ย มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นมากได้เหมือนกัน ทีนี้มองในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่ คนมีแฟน คนคุยกันเนี่ย มองว่านะบางคู่จะเข้าใจกันดี รักแบบผู้หลักผู้ใหญ่ มีการให้ของขวัญของชิ้นของใช้ของสวยของงามก็ได้ แต่ส่วนบางคู่ อาจจะมี เอ่อ มีเกณฑ์ พลัดพราก ห่างกันเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องมาดูสาเหตุของแต่ละคนนะว่าห่างกันเนื่องจากอะไร อ่า อาจจะมีความน้อยอกน้อยใจกันงอนกันเกิดขึ้นก็ได้ หรือจะห่างกันโดยเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้นะคะ ส่วนคนโสดเนี่ย คุณบางคนอาจจะเจอชาวต่างชาติ หรือ เอ่อ ผู้มีอิทธิพลเอง นักการเมือง อันนี้ก็ต้องไปดูนะ แล้วคนที่คุณเจอเนี่ย ก็เป็นคนที่ว่า เออ ก็พอแค่ เป็นคนที่พอมีฐานะ แต่บางคู่เนี่ย เจอกันน่ะ อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างจากกันก็ได้ อันนี้สำหรับบางคู่นะ คนโสดอ่ะ คือเจอกันปุ๊บ มันก็มีเหตุบีบบังคับให้ ที่เราต้องแยกจากกันมาก่อน อาจจะกลับมาเจอกันใหม่ เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันตอนไหน ทีนี้ก็เลยว่า ส่วนคนโสดก็คือดูกันให้ดีๆ ใช้ระยะเวลาในการ เอ่อ ศึกษาดูใจ คน ที่คุณเจอให้ดีๆแล้วกันนะคะ ในเรื่องของสุขภาพให้ระวังเรื่องของระบบลำย่อยอาหาร ระบบขับถ่าย ฟัน กระดูก เข่า โรคเกาต์ เส้นประสาททั้งหลาย ก็คือสัปดาห์นี้ตามหน้าไพ่ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วยังไงก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ